ชาเลนจ์ล่าสุด MUT 2024 เริ่มต้นการเก็บตัวและมีกิจกรรมมาให้แฟนๆนางงาม ได้ติดตามกันมาระยะหนึ่งแล้วสำหรับการประกวด Miss Universe Thailand 2024 Miss Universe Thailand 2024 ซึ่งทางกองประกวดก็มีการเผยภาพในกิจกรรมต่างๆ มาให้ได้ติดตามอัปเดตกันตลอด อย่างล่าสุด 24 มิถุนายน 2567 ทาง IG missuniverse.in.th ก็ได้มีการเผยภาพลุคสุดร้อนแรงของผู้เข้าประกวด Miss Universe Thailand 2024 ทั้ง 40 คนในกิจกรรม จักรวาลแห่งการบรรเทา ซึ่งแค่รูปแรกก็สร้างความฮือฮาไม่น้อยทำเอาหลายคนโฟกัสเป็นจุดเดียวกัน เนื่องจากภาพของทรายสุวิมลนาตามศูนย์หนึ่งลพบุรีที่มาในชุดเดรสสีแดงแรงฤทธิ์กับท่าโพสอุ้มท้องแถมยังมีเข็มกลัดคนท้องติดอยู่ที่หน้าท้องด้วยจนหลายคนเข้ามาถามเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าลพบุรีท้องเหรอ แถมภาพนี้ยังมีแฟนนางงามต่างประเทศนำไปแชร์และกลายเป็นประเด็นวิพากษ์วิจารณ์กันอีกด้วยว่าถ้าท้องจริงควรงดประกวดไปไหมกลัวว่าการทำกิจกรรมอาจจะกระทบกับลูกในท้องได้ อย่างไรก็ดีได้มีคนเข้ามาคอมเมนต์ตอบกลับคนที่สงสัยเรื่องนี้ว่าทรายมาลพบุรีไม่ได้ท้องจริงๆ แต่เป็นเพียงคอนเทนต์ที่เจ้าตัวแต่งลุคคนท้องในการทำชาเลนจ์กับกองประกวดในครั้งนี้เท่านั้นอีก ทั้งการประกวด Miss Universe ในครั้งนี้ก็มีประกาศให้ผู้หญิงที่มีลูกมีสามีแล้ว ก็สามารถเข้าประกวดได้อีก ทั้งยังไม่จำกัดอายุของผู้เข้าประกวดอีกด้วย